สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมเมื่อวานเราก็เจอกันใช่ไหมคะแต่เมื่อวานเราเจอกันในคาบของวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราเจอกันในคาบของวิชาสังคมศึกษากับคุณครูแต้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะขึ้นเรื่องใหม่กัน เพราะในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับหลักธรรมทางพุทธศาสนาใช่ไหมคะแต่วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับ พุทธศาสนสุภาษิตนั่นเอง เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเอาขึ้นให้นะคะ ว่าเป็นหนังสือเล่มไหนนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องพุทธศาสนาสุภาษิตใช่ไหมคะ ให้นำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 31 เลยค่ะ เด็กๆเปิดยังเอ่ย เปิดแล้วใช่ไหมคะ หน้าที่ 31 เล่มนี้เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายกันก่อนนะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยพุทธศาสนาสุภาษิตคืออะไรนะเดี๋ยวเราจะมาดูความหมายของมันกันก่อนเลยนะคะ ว่าคืออะไร นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน สักครู่หนึ่งนะคะลูก มาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายพร้อมๆไปกันในคลิปวิดีโอเลยนะคะ
กันไหมคะ ว่าคำว่าพุทธศาสนสุภาษิตมันคืออะไรนะ
มาดูกันเลยนะคะเด็กๆ
พี่มีคำตอบค่ะ คำว่าพุทธศาสนสุภาษิตก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ให้ยึดมั่นในการไม่ทำความชั่วหมั่นทำความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์
คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ซึ่งคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีได้หลากหลาย มีทั้งหลักธรรมทั้งพุทธศาสนาสุภาษิตนะคะล้วนแต่สั่งสอนให้พวกเราเป็นยังไงคะ ไม่ทำความชั่วทำแต่ความดีแล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์อีกด้วยนะคะนักเรียน
เพื่อเป็นการเตือนสติสำหรับชาวพุทธ
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย
เอาละค่ะน้องๆ วันนี้เรามาดูห้องเรียนของเพื่อนๆเรากันดีกว่าค่ะ
เราเห็นห้องเรียนแล้วใช่ไหมคะนักเรียนคิดถึงห้องเรียนไหมเอ่ย คิดถึงไหมคะครูแต้มก็คิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะเราจะมาเรียนพุทธศาสนสุภาษิตด้วยกัน2หัวข้อ2หัวข้อนะคะหัวข้อแรกเป็นเกี่ยวกับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วพุทธศาสนสุภาษิตตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมันอ่านว่าอย่างไรนะ มีใครตอบได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะ ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเรามาดูกันเลย อันแรก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่ไหมคะมันจะมีภาษาบาลีนะคะเขาจะอ่านว่าอัตตหิอัตโนนา โหนั่นเองนักเรียนรู้ความหมายของมันไหมคะ ความหมายของมันก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นแหละตนเป็นที่พึ่งแห่งตนยังไงล่ะยกตัวอย่าง 1. การทำการบ้านด้วยตัวเอง 2. การอาบน้ำด้วยตนเอง 3. การแต่งกายด้วยตนเอง แต่ บอกว่าทำกับข้าวด้วยตนเองได้ไหมคะโอ้ยังไม่ได้นะคะเด็กๆยังไม่ได้เพราะเรายัง ไม่มีความระมัดระวังถ้าเราเกิดไปทำกับข้าวแล้วไฟไหม้บ้านโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะคะดังนั้นการทำกับข้าวไม่ได้แต่สิ่งที่เราจะพึ่งตนเองได้นะคะก็มีการแต่งตัวการอาบน้ำการทำการบ้านหรือการพับที่นอนของตนเองนั่นเองเดี๋ยววันนี้มีวิดีโอมาให้ดูเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ มาแล้วมาแล้ววันนี้วิดีโออาจจะช้านิดนึงนะคะครูแต้มขอโทษด้วยนะคะ มาแล้วเรามาดูวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะคะ
สุภาษิตนะคะ นั่นก็คือ อัตตาหิอัตโนนาโถ ซึ่งแปลว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองค่ะ เราจะพึ่งตัวเราเองได้ยังไงนั้น เราจะได้มาเรียนรู้กันค่ะ
ขออ่านอีกหนึ่งรอบพร้อมๆกันค่ะทุกคนตั้งใจฟังนิดนึงแล้วก็ตั้งใจดูนะคะครูแต้มจะให้เรียนอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบ นะคะอัตตาหิ อัตตาโน นาโถแปลว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยค่ะ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั้น คือการทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง ก่อนที่จะให้คนอื่นมาช่วย เพราะถ้าเราสามารถทำอะไรด้วยตัวเองแล้ว เราก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และเป็นการแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ น้องๆ เป็นเด็กก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง
เห็นไหมคะ
เช่น
เขาแต่งตัวด้วยตนเองนักเรียนทำเองหรือเปล่าแต่งตัวเองหรือเปล่าคะ
การอาบน้ำแต่งตัว รับประทานอาหารเองเป็นต้น
แต่งตัว เป็นต้น
อาบน้ำใช่ไหมคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด ให้น้องๆบอกสิ่งที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คนละหนึ่งอย่าง
เขาบอกให้นักเรียนบอกนักเรียนไม่ต้องบอกก็ได้นักเรียนลองนึกซิว่าสิ่งที่นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้เนี่ยสามารถช่วยเหลือตนเองได้เนี่ย มีอะไรบ้างลองนึกซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนึกออกไหมเอ่ย ทานข้าวเองใช่ไหมคะเด็กๆโตแล้วตอนนี้เด็กๆอยู่ป.1 แล้วสามารถทานข้าวเอง นะคะ สองอะไรคะ อาบน้ำใช่ไหมคะอาบน้ำสระผมเองใช่ไหมคะมีอะไรอีก แปรงฟันเองทำการบ้านเองใช่ไหมคะเวลาครูแต้มสั่งงานนักเรียนก็เขียนเอง คุณพ่อคุณแม่เขียนให้มีไหมไม่มีนะคะเด็กๆเยี่ยมไปเลยเด็กๆทำเองกันทุกคนเลย ตรงกับพุทธศาสนาสุภาษิตของเราเลยคือการ ยังไงคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองอันนี้คือพุทธศาสนาสุภาษิตอันแรกเดี๋ยวเรามาดูอันที่สองกันว่าคืออะไรนะคะ อันที่สองของเราก็คือ มาตามิตังสเกคะเล แปลว่ามารดาเป็นมิตรในเรือนตน มารดาคืออะไรคะเด็กๆมารดาก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะในพุทธศาสนาสุภาษิตอันนี้เขาจะกล่าวถึงคุณแม่ของนักเรียนนั่นเองนะคะว่าเปรียบเหมือนเพื่อนที่อยู่ในบ้านของนักเรียนเป็นผู้ที่มีความรักความห่วงใยต่อนักเรียนและเป็นที่พึ่งของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นกายไม่ว่าจะเป็นใจนะคะทุกๆอย่างเลยถ้าเราไม่มีคุณแม่ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะลำบากไหมคะ ลำบากแน่นอน บางคนไม่ได้อยู่กับคุณแม่ก็อยู่กับคุณยายคุณย่าแทนใช่ไหมคะก็เปรียบเสมือนกับคุณแม่นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอพร้อมๆกันเลย แป๊บนึงนะคะ เราดูวิดีโอไปพร้อมๆกันเลย มารดาเป็นมิตรในเรือนตนนะคะ
พระคุณของคุณแม่ของเราหรือเปล่าคะ คุณแม่ตั้งท้องเรามามากกว่า
เรามาดูก่อนว่าแม่
9 เดือน
คือใครนะคะ
ให้ความรักเรา
แม่ก็คือเป็นผู้ที่ให้กำเนิดเรา
ดูแลเอาใจใส่
ดูแลเอาใจใส่เราตั้งแต่เราอยู่ในท้องเลยถ้าคุณแม่ไม่เอาใจใส่เราตั้งแต่อยู่ในท้อง เราอาจจะเกิดมาไม่ครบ 32 ประการ หรือไม่แข็งแรงก็ได้นะคะคุณแม่เขาเอาใจใส่เราอย่างดีดูแลทานอาหารแต่สิ่งดีๆทางนั้น
ตั้งแต่นักเรียนอยู่ในท้องเลยนะคะ
นะคะ
พระคุณนั้นยิ่งใหญ่นัก นอกจากพระคุณแม่นั้นให้กำเนิดเราแล้ว แม่เลี้ยงดูเรา น้ำนมแม่ที่เรากินตอนเด็กๆ รู้ไหมว่า กลั่นมาจากเลือดในอก ซึ่งมีคุณค่าทางอาหารมากกว่านมวัว ยังสอนให้เราฝึกหัดเดิน หัดพูด ทุ่มเทใจและกายเพื่อให้เราเติบโตมาเป็นคนดี
เดินคุณแม่นะคะเพราะเราไม่สามารถพึ่งตัวเองได้เลยตอนเด็กๆ
ก็เพราะคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลเลี้ยงดูมานะคะ
เราไม่สามารถเดินเองได้แต่คุณแม่เนี่ย พยายามฝึกเราเดินใช่ไหมคะ
เราเป็นลูกควรตอบแทนพระคุณแม่ เนื่องในโอกาสใกล้จะถึงวันแม่แล้ว
ยิ่งช่วงนี้เดือนสิงหาเป็นเดือนอะไรนะนักเรียน
เด็กๆลองยกตัวอย่างกันคนละอย่างสิคะว่า
เดือนของ
คุณแม่ของตนทำอะไรให้เราบ้าง
วันแม่ เป็นการระลึกถึงพระคุณแม่เลยช่วงนี้
คุณแม่ผมทำอาหารให้ผมกับคุณพ่อทานทุกวันเลยครับ
โอ้ เห็นไหมคะ เพื่อนที่
คุณแม่มาส่งหนูที่โรงเรียน
บอกว่าทำอาหาร มาส่งที่โรงเรียน
คุณแม่หนูดูแลหนูตอนที่ไม่สบายค่ะ
ดูแลตอนเจ็บป่วย
คุณแม่ผมช่วยสอนการบ้านผมครับ
สอนการบ้านแต่ไม่ได้ทำการบ้านให้นะคะนักเรียน
ให้น้องๆ
ว่า มาตามิตังสเกคะเร
มาดูนะคะ ในพุทธศาสนสุภาษิตกันมาตามิตังสเก
แปลว่า มารดาเป็นมิตรในเรือนตน หมายถึง
คะเลนะคะ
แม่เป็นผู้ที่มีไมตรีหรือมีเมตตาต่อลูก
มารดาเป็นมิตรในเรือนตนนะคะ
คอย
แม่เป็นผู้ที่ให้นะคะ มีมิตรไมตรี มีเมตตา มีความรัก ความห่วงใยให้กับตัวนักเรียนนะคะ
ให้กำลังใจ ช่วยแก้ปัญหา คอยชี้แนะ ตักเตือนเวลาที่เราทำอะไรผิด คอยอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี คอยช่วยชี้แนะให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง และยังให้คำปรึกษาต่างๆแก่ลูก แม่จึงเป็นเหมือนเพื่อนของลูกที่อยู่ในบ้านนั่นเองค่ะ
นักเรียนก็ได้ดูละพุทธศาสนสุภาษิต2 สองพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ อันแรกเป็นอะไรคะอัตหิอัตโนนาโถคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และอันที่สองคือมาตามิตังสเกคาเรใช่ไหมคะคือมารดาเป็นมิตรในเรื่องตนนักเรียนรู้ละว่าเป็นอย่างไรบ้าง เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อ ในหน้าที่30 30เท่าไหร่33นั่นเองค่ะเด็กๆเป็นกิจกรรมที่7ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยให้นักเรียนอันนี้คือตัวอย่างนะคะเป็นการสำรวจตนเองให้นักเรียนนะคะดูซิว่ามีอันไหนบ้าง ที่มันตรงกับพุทธศาสนาสุภาษิต ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะนักเรียนทำอันไหนบ้างนะคะใส่เครื่องหมายถูกให้ครูแต้มเลยและด้านล่างเขาบอกว่าเขียนผลดีจากการปฏิบัติตนตามพุทธศาสนาสุภาษิตมานะคะให้เขียนข้อดีมาผลดีมาด้านล่างนะเขียน1ข้อก็ได้2ข้อก็ได้ใครเขียน3ข้อนี่สุดยอดเลยนะคะวันนี้นะคะวิชาสังคมก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะชั่วโมงถัดไปเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเดี๋ยวเรารอลุ้นกันเลยนะคะงั้นวันนี้ไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ